สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับช่องสาวน้อยเมืองเหนือนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดแสงแก้วโพธิญาณค่ะ ซึ่งวัดแสงแก้วโพธิญาณนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายนั่นเอง ซึ่งวัดแสงแก้วโพธิญาณนี้นะคะ เป็นวัดที่มีความโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมต่างๆ ที่มีความวิจิตรงดงาม ใช้การผสมผสานระหว่างศิลปะล้านนา ไทยใหญ่และพม่ารวมเอาไว้ด้วยกันค่ะ ซึ่งวัดแสงแก้วโพธิญาณนี้นะคะ เขาจะแบ่งออกเป็นชั้นๆค่ะ ชั้นแรกนะคะ หน้าทางขึ้นบันไดเขาจะมีรูปปั้นพระอุปคุตและพระสังกัจจายน์ตั้งขนานข้างอยู่ข้างสองคุ้มประตูเลยนะ แล้วพอเราเดินขึ้นบันไดมานะคะ เราจะเจอกับรูปปั้นต่างๆนะ ตรงกลางนี้จะเป็นเทวดาและยักษ์นะคะ แบกระฆังอยู่นะ รอบๆด้านนะคะ เราจะเจอกับรูปปั้นท่านท้าวทั้งจตุมหาราชทั้งสี่นะ ประกอบไปด้วยท้าวเวสสุวรรณ ท้าวทัตตรัตน์ ท้าววิรูปักษ์ ท้าววิรุฬหกนะทุกคน เดินมาทางด้านซ้ายนะคะ จะมีสวนที่ตกแต่งเหมือนอยู่ในป่าหิมพานต์เลยทุกคน สดชื่นมากๆ เขาจะเป็นสวนแบบ เขาจะมีแบบละอองน้ำอะค่ะ ปล่อยไว้ตลอดเวลาเลย บรรยากาศไม่ร้อนเลยนะคะ ด้านในสวนเข้าไปแล้วสดชื่นมากๆ ตรงนี้จะเป็นหอระฆังด้วยนะ พอเราเดินขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ เราก็จะเห็นเป็นลานไหว้พระนะ จะมีพระพุทธรูปนะคะ เรียงให้เราเข้าไปไหว้ได้นะ ตรงโซนนี้นะคะ เขาจะมีทั้งพระเจ้าทันใจ พระแม่ธรณี ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็มีองค์หลายๆองค์เลยค่ะ วางเรียงรายไว้ ให้เราไปสักการะบูชาได้เลยนะ ต่อมาลานด้านข้างนะคะ เราเจอกับโพธิ์เงินโพธิ์ทอง ช้างเอราวัณนะ แล้วก็จะมีองค์พระเจ้าทันใจนะคะ จะเป็นองค์เงิน องค์ทอง องค์ดำต่างๆนะคะที่ ชั้นต่อมานะคะ ก็จะมีองค์เทพองค์ต่างๆ ได้รับการปั้นตกแต่งอย่างสวยงามเลยนะ เป็นองค์ที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ ลองไปสักการะดูได้นะ พอเดินเข้ามาด้านใน นี่นะคะ เขามีหลายองค์มากๆเลยทุกคน คือข้างบนสวยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดู รูปปั้นของครูบาศรีวิชัยองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ เขาบอกว่าที่นี่เป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะทุกคน ลองเข้ามาชมเข้ามาดูกันได้นะคะ ที่นี่มีสกายวอล์กให้เดินด้วยนะ เป็นสกายวอล์กไปไหว้พระด้านบนนะคะ แต่พวกเราไม่ได้ขึ้นไปค่ะ เพราะตอนนั้นอากาศร้อนมากทุกคน ใครอยากไปแนะนำให้ไปช่วงเช้าหรือช่วงที่ร่มๆนะคะ จะสวยมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้หน่อยนะคะ เป็นมือใหม่เพิ่งหัดทำ ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อยากให้ไปที่ไหนคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ